หยุด หยุดอย่าเพิ่งกินยังไม่ถึงเวลา เพิ่งเลยมื้อเที่ยงมาเองนะ จะกินอาหารว่างต้องรู้เวลา กินได้ แต่ว่าต้องห่างจากมื้อหลักอย่างน้อย1 ชั่วโมงนะ ชิ้นนี้กินคนเดียวเลยเหรอ แคลอรี่เยอะมากเลยนะ ต้องแบ่งชิ้นให้เล็กลง จะได้ควบคุมปริมาณไม่ให้เกิน200 กิโลแคลอรี่ แน่ กินขนมหวานอีกแล้ว ไม่ลองเปลี่ยนมากินผลไม้ดูบ้างล่ะ หวานชื่นใจแถมได้ประโยชน์ด้วยนะ ซองเนี้ยเยอะไป เติมน้ำตาลแค่หวานพอดีก็พอแล้ว อ่ะ นี่ 4 กรัม กะง่ายๆแค่ 1 ช้อนชา เปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารว่างไม่เฉพาะในระหว่างวันเท่านั้น แต่ระหว่างประชุมเราก็สามารถเลือกกินอาหารว่างที่มีประโยชน์ได้ แถมห่างไกลโรคอ้วนลงพุงด้วยค่ะ